สวัสดีนักเศรษฐและนักลงทุนที่รัก ชุมชนวิเคราะห์อยู่กับคุณ System GURU.Market มาเริ่มด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอได้ คุณสามารถพิจารณาแต่ละพารามิเตอร์ของบริษัทที่เกี่ยวข้องในรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เราจะวิเคราะห์ตัวชี้วัดหลักของบริษัท รวมกับคุณ Genesis Energy L P ที่คือ GEL บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า โดยการจำแนกประเภท GURU.Markets องค์กร Genesis Energy L P อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Energy Largest มีบริษัทเข้าร่วมการประเมิน สี่สิบเอ็ด บริษัท ดูวิธีแก้ไขขั้นสุดท้ายได้ท้ายวิดีโอนี้ คะแนนรวมของบริษัท ลบ หกจุดห้า จาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ ศูนย์จุดแปด คะแนน หากมองกว้างๆจะเห็นได้ว่าอยู่ในตลาดหุ้นโดยรวม สังเกตได้ว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดหุ้นสหรัฐโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คะแนน เทียบกับคะแนนติดลบ หกจุดห้า คะแนน Genesis Energy L P โดยเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Genesis Energy L P และการแบ่งปันหมวดหมู่ย่อย เราเห็นว่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาหุ้น Genesis Energy L P แสดงให้เห็นถึงพลวัตที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อย ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Genesis Energy L P คิดเป็นมูลค่า สองจุดศูนย์สี่ พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าหลักทรัพย์ประเภทย่อย ห้าร้อยยี่สิบสาม พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสองสาม พันล้านเหรียญสหรัฐ และงบดุลการลงทุนของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์ เมื่อเปรียบเทียบจำนวนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ และมูลค่าทางบัญชีเราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Genesis Energy L P ในหมวดย่อยกรณีการประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองสองเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัท และมูลค่าทางบัญชีของหมวดหมู่ย่อย แย่ ลบ หนึ่ง คะแนน องค์กรที่อยู่ระหว่างการศึกษามีภาระหนี้จำนวนลบ สองจุดห้าสี่ห้า พันล้านดอลลาร์ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทุน ผลลัพธ์จากภาระผูกพันทางการเงินของบริษัท แย่มาก ลบ สอง คะแนน อัตราส่วนราคาต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ศูนย์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ สิบห้าจุดห้า การประเมินอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรในหมวดหมู่ย่อย แย่มาก ลบ สอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดติดลบ สองร้อยหก ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตสำหรับ สิบสอง เดือนข้างหน้ามีการประมาณการไว้เบื้องต้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดการคาดการกำไรในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ หนึ่งจุดสาม การประเมินอัตราส่วนมูลค่าหลักทรัพย์ในตลาดต่อรายได้ของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ สองจุดหก พันล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าไม่ทราบแน่ชัด การประเมินตัวชี้วัดการคาดการรายได้ในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในกลุ่มย่อย แย่ ลบ หนึ่ง คะแนน ส่วนต่างอยู่ที่ลบ แปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ย แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับหมวดหมู่ย่อย การประเมินผลกำไรจากการขายเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนพนักงานในหมวดหมู่ย่อยคือ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนเงินทุนต่อพนักงานขององค์กรคือ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐ ในขณะที่หมวดหมู่ย่อยนั้นมีมูลค่า ห้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ การประเมินปริมาณทุนตลาดต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ปริมาณกำไรต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทอยู่ที่ลบ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อย สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดหก พันดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ทอลิต ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อย สี่สามห้าแปด พันดอลลาร์ การประเมินปริมาณการขายต่อพนักงานเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ ลบ ศูนย์จุดห้า คะแนน หุ้นที่ขายคิดเป็น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค RSI สิบสี่ แสดงระดับร้อยและหกสิบสาม ของบริษัท Genesis Energy L P สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI สิบสี่ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นจริงของบริษัทคือประมาณ สิบหกจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายตามฉันทำติดสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสามสอง ดอลลาร์ มาดูตารางคำสั่งซื้อกันดีกว่าครับ ใครๆก็ดูได้ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ได้รับการยอมรับต่อสาธารณะทั้งหมด ในแต่ละฤดูกาลโดยระบบข้อมูลการประเมินหุ้น GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้างโดยสิ้นเชิง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากผลการวิเคราะห์หลักทรัพย์ Genesis Energy L P ระบบสารสนเทศเพื่อการประเมินสต็อก GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดการซื้อขายที่ราคา สิบหกจุดหกแปด ดอลลาร์ต่อหุ้น ข้อตกลงดังกล่าวเปิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีอันดับความน่าเชื่อถือที่ค่อนข้างต่ำ องค์กรได้รับการประเมินโดยใช้วิธีการประเมินดัชนีของอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ สิบสองจุดเจ็ดสี่ ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ ยี่สิบจุดหกสอง กรณีคำสั่งไม่ถูกปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss ในกรณีนี้คำสั่งจะได้รับการแก้ไข โดยอัตโนมัติตามผลการซื้อขายแลกเปลี่ยนในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันกำหนด เครื่องหมายการค้า ไอ เอ็ม พี พี จะเป็นคำสั่งซื้อหลัก วิดีโอสำหรับการสั่งซื้อหลักได้รับการเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว กรณีปิดออเดอร์ใดๆทั้งแบบธรรมดาและแบบคงเหลือ ออเดอร์ที่สองปิดที่ราคาสุดท้าย ขอบคุณผู้ชมเป็นอย่างมากที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้งานระบบช่วยเหลือ GURU.Markets